มาต่อกันที่เรื่องราวของการไปเที่ยวกันบ้างนะคะอย่างที่บอกกันไปว่าถ้าใครที่ไปญี่ปุ่นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ชอบก็อดซิลล่ารับรองว่าไปเที่ยวที่ที่เราจะพามาแนะนำในวันนี้นะคะต้องชอบแน่ๆค่ะ หากใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าก็อดซิลล่าอสุรกายชื่อดังแห่งแดนประดิบนะคะก็ขอแนะนำให้รีบจองตั๋วไปประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีโรงแรมที่ชื่อว่า Hotel Gracery โรงแรมสุดหรูย่านชินจูกุในเมืองโตเกียวเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ที่เข้าพักค่ะด้วยการทำห้องพิเศษเป็นธีมก็อดซิลล่าให้กับทุกคนนะคะได้ใกล้ชิดกับก็อดซิลล่าแบบถึงใจแล้วก็ถึงอารมณ์เลยค่ะ ทางด้านของ Hotel Gracery นั้นก็ตั้งอยู่ชั้นบนของโรงภาพยนตร์โทโฮซินีมาซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการติดตั้งหุ่นจำลองหัวก็อดซิลล่าขนาดยักษ์บนหลังคาตึกขนาด 30 ชั้นค่ะทำให้ผู้ที่เข้าพักโรงแรมนะคะสามารถมองออกมานอกหน้าต่างแล้วก็ได้ประจันหน้ากับเจ้าก็อดซิลล่าเต็มๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอด้วยนะคะภายในห้องนอนก็ยังมีการตกแต่งเป็นพิเศษมีมือของก็อดซิลล่ายื่นออกมาทะลุผนังให้ผู้เข้าพักได้ตื่นเต้นกันด้วยค่ะรู้สึกขวัญผวาแล้วก็ยังมีตุ๊กตาก็อดซิลล่าตกแต่งหน้าห้องเอาไว้อย่างสวยงามส่วนในห้องน้ำค่ะก็จะมีการตกแต่งผนังด้วยอุปกรณ์ไฮเทคมีภาพบรรยายการต่อสู้ของก็อดซิลล่าให้ชมด้วยนะคะระหว่างทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำค่ะ และหากใครค่ะอยากจะชมภาพยนตร์ก็สามารถลงไปที่โทโฮซินีมาเพื่อเข้าชมหนังก็อดซิลล่าที่มีทั้งหมด 28 ภาคตั้งแต่ยุคขาวดำไปจนถึงหนังฮอลลีวูดที่เพิ่งสร้างภาคล่าสุดเมื่อปี 2014 ได้อีกด้วยค่ะโดยทางตัวแทนของโรงแรม Hotel Gracery ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า แผนที่จะทำห้องพักก็อดซิลล่านี้เป็นแผนระยะยาวเพื่อต้อนรับกับโตเกียวโอลิมปิกส์ในปี 2020 ซึ่งคาดว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังญี่ปุ่นได้อย่างล้นหลามค่ะและห้องนี้นะคะก็เป็นอีกจุดขายหนึ่งของโรงแรมนี้ค่ะโดยห้องพักก็อดซิลล่านี้ก็มีสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทต่อคืนค่ะแล้วก็ในวันปกตินะคะส่วนถ้าเกิดเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะราคาเพิ่มเป็นที่ 15,000 บาทต่อคืนค่ะโดยทางโรงแรมนะคะก็จะมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ใกล้จะเปิดแล้วด้วยนะคะหลังสงกรานต์นี้เองค่ะถ้าใครนะคะยังไม่มี plan ว่าจะไปไหนในช่วงเดือนเมษายนก็ลองไปดูค่ะโดยเฉพาะคนที่ชอบก็อดซิลล่ารับรองว่าชอบแน่ๆค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วค่ะพรุ่งนี้ต้องมาติดตามกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้น่าไปมากแฟนๆห้ามพลาดนะคะ
ญี่ปุ่นเขามีอะไรหลากหลายอย่างที่แบบเราน่าติดตามจริงๆอ่ะ
โอ้ยกิมมิคเขาอะสุดๆอะไปถ่ายรูปก็คุ้มแล้วเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะคะเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
อืมนะครับ